ค่ะ
หุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะวันนี้เราเลือกหุ้นในกลุ่ม tech เลยที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับคือตัว IIG นะครับอย่างที่บอก
ค่ะ
IIG เนี่ยทำเกี่ยวกับการวางระบบ อี อาร์ พี อี อาร์ พี ก็คือระบบที่เราใช้ทำงานทั่วไปในองค์กรนี่แหละที่ก่อนหน้านี้จะเป็นตั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ต้องเข้ามาทำแต่ว่าพอต้อง work from home เนี่ยมันต้องใช้บนคลาวด์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เป็นปีที่หลายๆบริษัทมีการเปลี่ยนระบบ อี อาร์ พี จากที่ต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์นะมาเป็นบนคลาวด์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นทำให้
ใช่ค่ะ
อี อาร์ พี จากเดิมที่แบบว่าเป็น cash cow แบบโตน้อยๆเนี่ยปีนี้โตเยอะเลย ส่วนซี
แล้วพอปีหน้า
อาร์เอ็ม
ปีหน้านี่ก็คือจะโตพุ่งเพราะว่าพอเกิดเหตุระลอกใหม่เนี่ย
อ่ะ ปีหน้าก็น่าจะยังโต
การระบาดระลอกใหม่บ้านเราก็ยิ่งกระตุ้นว่าการ์ดตกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยคนก็จะนึกถึง
ใช่
Cloud เยอะขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ ส่วน ซี อาร์ เอ็ม นี่เป็น
ซีอาร์เอ็ม เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า customer relationship management ก็คือเป็นระบบที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับในแง่ของการจัดการเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับหลายๆบริษัทโดยเฉพาะยิ่งบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมีการลงทุนตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
จำเป็นต้องมีเลยใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่โตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่สองธุรกิจโตดีหนึ่งโตน้อยๆหนึ่งเนี่ยปีหน้าจะกลายเป็นโต
ค่ะ สองแรงเลย
ดีทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ธุรกิจของ IIG เนี่ยมีรายได้ประจำอยู่เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นพวกเอ่อ subscription นะพอเราไปวางระบบได้แล้วปุ๊บสมมุติว่าบริษัทนี้ต้องการจะใช้ซอฟต์แวร์นี้ร้อยคนก็เป็นหนึ่งร้อย subscription นะครับแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม On top
on top ไปเรื่อยๆสมมุติว่ามีการไปวางระบบให้บริษัทใหม่มันก็จะ
อืม ค่ะ
on top ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ทางผู้บริหารบอกว่าจะเรียกว่าเป็นแบบ snowball ก็ได้ที่มันจะค่อยๆลูกใหญ่
อืม บวมขึ้นไปค่ะ
ลูกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดีนะครับกำไรปีนี้เราคาดโตประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าจะเร่งตัวขึ้นอีกเป็นโตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นหุ้น tech ที่ growth ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็ราคาพื้นฐานเนี่ยเเราประเมินใหม่แล้วนะครับใช้ พี อี สามสิบ เท่าเลยนะ อี พี เอส ปีหน้าประมาณสักแถวๆแปดสิบสี่ตังค์
เพราะว่าโตแรงขนาดนั้นก็เลยเพิ่ม
ใช่
พี อี ให้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเอ่อ พี อี สามสิบ เท่าเนี่ยเราได้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับแล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยปรับฐานลงมาเพราะว่าติด
ค่ะ ราคาหุ้นนี่ก็
cash balance ไปนะครับติดแบบไม่ได้จริงๆจริงๆต้องไม่ติด <laughs> ถ้าเกิดตามเกณฑ์นะครับเอ่อลงมาเนี่ยที่แนวรับประมาณ ยี่สิบสอง บาทพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสนะเราคิดว่าช่วงที่มีโควิดแบบนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่ม
อืม
tech เนี่ย
น่าจะ outperform
น่าจะ outperform นะครับแนวรับ ยี่สิบสอง แนวต้านประมาณเอ่อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทนะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
IIG ครับผม
ค่ะ